ในวันที่กินข้าวไม่อร่อยฮะ
ขอเชิญหมายเลข
ผลไม้นี่แหละก็คือตัวช่วยที่ดีเลย
042 ที่
ร่างกายต้องการสารอาหารแต่เรา บางที กินข้าวไม่อร่อยก็ไม่อยากจะกิน ก็ต้อง กินผลไม้นี่แหละ นะ อย่างน้อยก็ ให้น้ำตาลแก่ร่างกายบ้างนะ ให้แป้งบ้าง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
พามากิน ผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะวันที่ น้าเล็กไม่หิวข้าวนะ ร่างกายโทรมๆนะร่างกายต้องการสารอาหารนะ ก็นึกถึงแก้วมังกรนะเพราะถือว่าเป็น ผลไม้ที่ให้สารอาหารเยอะพอสมควรนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟเบอร์นะวิตามิน B1 B2 B3 หรือว่า วิตามิน C ค่อนข้างสูง ช่วยทำให้ ร่างกายเราสดชื่นนะผิวพรรณเปล่งปลั่งได้ ตอนนี้น้าเล็กเหี่ยวแล้วฮะนะเพราะว่า สูญเสียน้ำไปเยอะ ประโยชน์มากมายจริงนะ กินข้าวแล้วมัน รสชาติมันไม่ได้มันจืดชืดหมดเลยนะ แต่ว่า กินผลไม้เนี่ยมัน รสชาติหวานชุ่มคอจริงๆเลยนะ ไม่รู้ว่า ต่อมรับรส มันสูญเสียอะไรเปล่าเพราะว่าตอนที่เรา อาเจียนน่ะ พวกน้ำดีอะไรมันออกมามันโอ้โหมัน ขมคอไปหมดเลย เหมือนกับมันจะมาเบิร์นมาไหม้ ต่อมรับรสของเรา แต่กินพวกผลไม้นะ โอ้โหนี่ ชื่นใจฮะชื่นใจ กินได้เยอะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายเนี่ย ดีเลยนะพวกนี้ มีเรื่องของ ให้ไฟเบอร์ค่อนข้างสูงนะ นี่เป็น แก้วมังกรนี่ก็เป็น ไม้ตระกูล ตะบองเพชรนะ ที่ปลูกในเมืองไทยที่เห็นกันอยู่ก็ มีอยู่สองสายพันธุ์นะ เนื้อขาวกับเนื้อแดง เนื้อขาวนี่จะ รสชาติหวานอมเปรี้ยวนะ แต่นี้ก็ถือว่าไม่เปรี้ยวมากนะค่อนข้างหวานเลยแหละ แต่ถ้าเป็นเนื้อแดงก็บอกว่าหวานมาก หวานมากก็ไม่ดีฮะ น้ำตาลเยอะ เนี่ยกินพวกนี้ดีนะ คนช่วยลดน้ำหนักเนี่ยกินอันนี้ นะช่วยเรื่องของลดปริมาณไขมันนะ หลายคนลดความอ้วนเนี่ยก็กินพวกนี้ มีปริมาณน้ำเยอะ ก็ถือว่า เสริมกับน้าเล็กที่ขาดน้ำนะ ร่างกายขาดน้ำไปเยอะ ขาด เกลือแร่นะวิตามินต่างๆเยอะเลย บางครั้งมันก็ต้องดูแลตัวเองนะอย่าคือ บางคนมันนึกอะไรไม่ออก กินข้าวไม่ได้ ก็ไม่กิน หรือว่าตักคำสองคำแล้วก็ วางไว้ มันก็ทำให้แบบร่างกายเราแทนที่จะได้สารอาหารไปฟื้นฟูนะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอส่วนที่มันขาดหายไปเนี่ย มันก็ ฟื้นตัวช้านะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาสารอาหารให้ร่างกายนะ น้าเล็กไม่ใช่ว่าจะมากินให้ดูอย่างเดียวก็คืออยากจะมาแบ่งปันแชร์ความรู้หรือว่าอะไรที่มันดีๆนะสำหรับคนที่ เข้ามาดูช่องน้าเล็กนะ ก็ถือว่าต้องได้อะไรไปบ้างนะไม่ใช่ว่า น้าเล็กจะกินให้ดูอย่างเดียว นะ คือร่างกายเราต้อง พร้อมสู้นะ เดี๋ยวมี คนไข้มาใช้บริการเราก็ต้อง พร้อมที่จะลุยละ ก็ไม่รู้ว่าต้องใช้พลังต้องใช้อะไรอีกนะ กระดูกหักแข้งขาหักต้องดึงต้องใช้กำลังหรือไหล่หลุดข้อศอกหลุดอะไรอย่างเงี้ย มันต้องใช้กำลังเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น เราต้องพร้อมนะ นี่แหละครับก็ อยู่ง่ายกินง่ายสไตล์น้าเล็กนะ กินข้าวไม่อร่อยก็หากินผลไม้เอา มันก็ได้ สารอาหารเหมือนกันนะ ได้อะไรที่ไป ซ่อมแซมให้ ส่วนที่สึกหรอของร่างกายได้พอสมควร อย่าปล่อยให้ร่างกายโทรม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะ น้าเล็กก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ